สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MI ศูนย์ ศูนย์ สอง อี พี นี้เป็น อี พี เจ็ด ค่ะ หลังจากที่เราถักตาม อี พี หก มานะคะ แล้วก็มีการวางผังวางดอกลงไปที่แม่แบบ เสื้อตัวนี้เราสามารถถักเป็นแขนกุดได้ หรือจะถักเป็นมีแขนแบบนี้นะคะ ของต้นแบบจะแปลงเป็นเสื้อมีแขน ถ้าเป็นแขนกุดก็มีแนะนำไว้แล้วนะคะ ว่าให้ใส่เส้นยึดตรงนี้ ถ้ามีแขนเส้นเราจะขยับออกมาอยู่ตรงแขนเสื้อ คอเสื้อจะถูกปรับขึ้นนะคะ จากเดิมที่เป็นคอเว้าลงมาขึ้นเป็นคอด้านบน ตอนที่เราวางดอกให้เราใช้เข็มหมุดยึด เข็มหมุดจะใช้เยอะมากนะคะ ตรงนี้เป็นปลายเสื้อ เดี๋ยวเราดูดอกที่เป็น ตรงนี้เป็นการวางดอกด้านหลัง ให้สังเกตว่าคอเสื้อจะสูงขึ้น เวลาเราวางดอกสลับดอกแล้วแต่เรานะคะ จะเป็นลายเดียวกันหรือสลับลายก็ได้ ด้านข้าง เราก็จะโยงลายเหมือนกันนะคะ โยงลายแล้วก็ใช้ดอกเล็กช่วย ตรงที่เป็นจุดว่างทั้งหมดเราจะถักตะข่าย สำหรับข้อมูลใน อี พี เจ็ด ตรงนี้นะคะ เราจะมาเก็บความเรียบร้อยก่อน โดยที่บางส่วนตรงที่ลายมันชนกัน เราจะใช้วิธีเย็บและเก็บเศษทั้งหมดค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถักคลิปนี้นะคะ คลิปที่เจ็ด ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ สำหรับคลิปที่เจ็ดนี้ อุปกรณ์ที่เราใช้ที่ตัดไหมค่ะ แล้วก็เข็มปักคอสติช เข็มปักคอสติชจะเอาไว้ใช้เชื่อมต่อนะคะ แล้วเก็บเศษ ไหมที่เราใช้ ถ้าคุณใช้ไหมเดิมที่เราใช้ถักตัวนี้อยู่ มันจะเป็นเส้นขนาด สิบแปด หัวเข็มที่ใช้เวลาเราถักตะข่ายนะคะ ใช้ได้สองเบอร์ก็คือ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด อันนี้สำหรับไหมที่เป็นเส้นขนาด สิบแปด นะคะ แต่ของต้นแบบจะเปลี่ยนไหมที่เดินเส้นเป็นเส้นขนาดเบอร์ สิบหก หัวเข็มที่ใช้ในการถักตะข่ายจะใช้ หนึ่งจุดสอง มิล เส้นตรงนี้เป็นเส้นเล็กลงนะคะ เราจะใช้สีเดียวกันหรือสลับสีก็ได้ ไหมจะใช้เส้นขนาดเดิมก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เรา แต่ของของต้นแบบจะใช้เส้นขนาด สิบหก เพราะว่าเวลาเราถักตะข่ายเส้นขนาด สิบหก ออกมาแล้วงานจะสวยเนียบมาก เรามาดูตรงที่เราต้องเก็บเศษก่อน เวลาเราทำงานที่เป็นงาน Irish Crochet นะคะ แนะนำให้วางชิ้นงานตรงนี้ลงไปบนโต๊ะแล้วนั่งถักที่โต๊ะจะดีกว่า และควรจะมีหนุนอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงที่หนุนด้านหลังตรงนี้เป็นแกนไหม ยกขึ้นมาแล้วแสงต้องพอนะคะ วิธีเก็บเศษ หลังจากที่เรายึดพวกนี้ไปแล้วนะ เก็บเศษตรงนี้มันเป็นด้านหลัง งานที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นการคว่ำหน้าลง ด้านที่เราทำอยู่เนี่ยจะเป็นด้านผิดทั้งหมด ตาข่ายก็ถักที่ด้านผิดนะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ยเสื้อมันจะพลิก ตอนที่โชว์งานก็คืองานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บซ่อนเศษค่ะ เราแทงนะแล้วล็อก เหมือนกับเรา ถักโครเชต์ปกติ เพียงแค่ว่าเวลาเก็บซ่อนเนี่ย มันจะถูกยึดอยู่กับแม่แบบ แม่แบบเราถ้าเราจะถัก หกเหลี่ยมให้ง่ายสำหรับมือใหม่ แนะนำให้เขียนตารางลงไปที่ตัวแม่แบบเลย ไม่ต้องกลัวมันเละนะคะ แม่แบบ เราสามารถเอาไว้ใช้ซ้ำๆได้ หลังจากที่เราใช้ตรงนี้เสร็จแล้วนะ ถ้าเราจะใช้ซ้ำตัวใหม่ เราก็เอาสกอตเทปค่ะ ลง สกอตเทปใสนะ เริ่มแรกเก็บเศษให้หมดนะคะ วิธีเก็บเศษ ใช้เข็มปักคอสติช ซ่อนด้านหลังงาน ทุกดอกเลย หลังจากที่เก็บเศษเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเย็บชิ้นงานติด ก่อนที่เราจะซ่อนนะ ให้เราล็อกปลาย นะฮะ ล็อกหนึ่งครั้งแล้วค่อยซ่อนไป เก็บซ่อนเหมือนตอนที่เราถักโครเชต์ปกติ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง เก็บทุกดอกค่ะ ซ่อนปลายให้หมด เรามาดูวิธีเย็บนะคะ ตรงที่จะใช้เข็มเย็บเชื่อมเนี่ย มันจะมีแค่บางจุดที่ลายมันชนกันเท่านั้นนะคะ ถ้าลายไม่ชนแบบนี้เราปล่อย แล้วมันจะเหลือตรงช่องว่างๆ ช่องว่างตรงนี้เราจะถักเป็นตะข่ายหกเหลี่ยมค่ะ เราต้องเก็บเศษให้หมดก่อนนะ วิธีเย็บค่ะ ถ้าเราดึงสองจุดนี้ออก งานมันจะคืนตัวมันไปเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ตัวนี้จะหด หดไปทางข้างบน อันนี้หดมาข้างล่าง เข็มหมุดได้ใช้นะคะ เข็มโครเชต์ได้ใช้ค่ะ แล้วก็ที่ตัด ต่อไหมเข้าไป ใช้แค่สะกิดพอนะคะ สะกิดเส้นเดียว แล้วเราก็มัด มัดเงื่อนตาย ตรงนี้ทำด้านในนะคะ เป็นด้านในของชิ้นงาน ชิ้นงานที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดจะเป็นด้านผิดทั้งหมดค่ะ เอาหัวเข็มใส่เข้าไปในช่องโซ่ มันจะเชื่อมเฉพาะตรงที่เป็นโซ่ห้าที่เราถัก เชื่อมต่อกันธรรมดาค่ะ วนอีกรอบหนึ่ง เชื่อมแค่บางจุดเท่านั้นนะคะ พอเราเชื่อมแบบนี้ เก็บเศษค่ะ เก็บเศษเราก็สะกิดไปด้านบน สะกิดแค่เส้นเดียว ทีนี้ถ้าเราจะเก็บเศษนะ เราก็แทง แล้วล็อกไหมค่ะ ล็อกไหมก็เอาเส้นนี้พัน หัวเข็มแล้วดึง พอเราดึงเสร็จแล้วก็ซ่อนปลายไหม งาน Irish Crochet เป็นงานละเอียดนะคะ แล้วก็แล้วแต่ไอเดียเรา Irish Crochet เป็นการถักดอก แล้วเอาดอกที่เราถักเนี่ยคว่ำหน้าลงบนแบบ แม่แบบก็คือหุ่นเสื้อเราที่เราต้องการ มาดูเส้นนี้เส้นแรก เส้นที่เราถักไปแล้วตรงนี้นะคะ ที่เย็บติดไปใช้เข็ม ส่วนฝั่งทางนี้ที่เราเริ่มใช้เข็มโครเชต์ เราจะเปลี่ยนการจับเข็มโครเชต์เดิมถ้าเราถักเข็มโครเชต์เราจะจับเหมือนปากกา Irish Crochet มันจะเปลี่ยนจับแบบนี้ มันจะใช้หัวเข็มตรงนี้นะคะ เกี่ยวดึงแบบนี้ค่ะ ข้อมือต้องหมุนได้ ลองเลยนะคะ มันเป็นการฝึกไปในตัวค่ะ มือข้างซ้ายจะเป็นตัวจ่ายไหม ธรรมดาไหมเราจะจ่ายอย่างนี้ ทุกอย่างคว่ำมือลงหมด เพราะฉะนั้นท่านั่งสำคัญนะคะ พอเราแทงนะ พอแทงเสร็จแล้วเนี่ย หัวเข็มมันจะเกี่ยวออกมา พอเกี่ยวออกมาเสร็จแล้วนะ มันจะมีห่วงเห็นไหมตรงนี้มันยืดหดได้ ป้อนไหมป้อนแบบนี้ ป้อน ดึง ตรงนี้เก็บเศษนะคะ ยังไม่ใช่การถัก หัดจับเข็มไปในตัวค่ะ ถ้าต้องการลองถักเสื้อ Irish Crochet นะคะ ตัวนี้ง่ายที่สุดละ เป็นดอกใหญ่ด้วยและเสร็จไว ตัดปลายไหม เราก็จะได้จุดเชื่อมต่อ เข็มหมุดยืดไว้เหมือนเดิมค่ะ เข็มหมุดได้ใช้เยอะมากนะคะ หมอนก็ได้ใช้ วิธีทำหมอนตัวนี้ มีลงคลิปไว้ค่ะ เคยสาธิตวิธีการทำ ข้างในก็ใส่ใยโพลีนะคะ ถ้าไม่มีใยโพลีก็เป็นเศษผ้าหรือนุ่นก็ได้ เราก็มาดูจุดอื่น วิธีเก็บเศษตรงนี้นะ เศษดอกเรา เราใช้เข็มโครเชต์ก็ได้ค่ะ แทงสะกิดด้านหลัง ดึง ซ้อมการใช้เข็มไปในตัว ซ่อนปลายค่ะ ดอกเป็นดอกสำเร็จทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เก็บเศษทั้งหมด มาดูจุดนี้ ตรงที่มันไม่เชื่อมกันเราปล่อยมันปกติค่ะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ปล่อย อันนี้ก็ปล่อย เราก็มาดูเฉพาะจุดที่มันจะต้องมาเชื่อมต่อกันแบบเนี้ย ตอนที่ถักตะข่ายเราจะได้ไม่ต้องมากังวลนะคะ ต่อไหมเข้าไป ต่อแล้วเราก็มัด มัดแล้วทิ้งปลายตรงนี้ไว้ก่อน มาด้านนี้ค่ะ ถ้าไหมมันต่างสีแบบนี้นะ เวลาเราเชื่อมต่อ อย่าให้ไหมมันโผล่ไปด้านโชว์งานนะคะ สะกิดแค่ด้านในพอ เป็นงานที่ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ใช้ความพยายาม ไม่ยากเกินความพยายามค่ะ และงานออกมาสวยมาก งานจะไม่ซ้ำกับโครเชต์เพราะว่า Irish Crochet มันเป็นงานสร้างแบบวางแบบ ดอกเราก็สามารถหาดอกที่เราชอบค่ะ ดอกเหลี่ยม ดอกกลม ทำได้หมดนะคะ ยิ่งถ้าสลับสีงาน Irish Crochet จะยิ่งเด่น ตรงนี้ไม่ได้เล่นสีมากนะคะ เล่นสีโทนเดียวกัน ทีนี้ถ้าเราจะพอนะ แทงเอาตัวนี้พัน แล้วดึง พอดึงเสร็จแล้วซ่อนปลาย เก็บเศษจะใช้วิธีใช้เข็มสอดก็ได้นะคะ หรือจะใช้เข็มโครเชต์ก็ได้ มาดูฝั่งนี้ที่เป็นหาง สะกิด เป็นการหัดใช้เข็มโครเชต์ไปในตัวค่ะ คว่ำทั้งหมด ถ้าไม่เคยทำมาก่อนนะคะ มือมันจะฝืนนิดนึง แต่พอเราปรับได้ก็ไม่ยากค่ะ พอเราเย็บติดแล้วนะ ล็อกเหมือนเดิมนะคะ ล็อกไว้ เราก็มาดูว่าตัวนี้เราจะเย็บไหม ถ้าเย็บมันจะตึง เราก็ปล่อยงาน เช็คทั้งหมดเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ ต่อไปเป็นจุดนี้ค่ะ ถอดหมุดมันออกก่อน สองอันนี้นะ เราจะเอาต่อกัน ต่อไหมเข้าไปฝั่งไหนก็ได้นะคะ บนหรือล่างก็ได้ ต่อไหมก็แทงเข้าไป พอแทงเสร็จแล้วเราก็มัด เงื่อนตายมัดแน่นๆ ปล่อยหางไว้ เอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในช่องโซ่ เกี่ยวผ่านช่องโซ่ แล้วดึง งานมันจะเชื่อมกัน อีกรอบหนึ่ง แบบนี้ เราจะวนกลับไปหาฝั่งทางนี้ก็ได้ ถ้าวนกลับมาเพื่อความมั่นใจ เราก็มัดมันอีกรอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วค่อยซ่อนปลาย ซ่อนปลายโดยการใช้เข็ม เอาเข็มดันไป สะกิดนะคะ ไหมที่ใช้ตรงนี้จะเป็นเส้นขนาดสิบหก เป็นไหมอย่างเดียวกับที่จะใช้เดินตะข่าย ถ้าจะเดินตะข่ายนะคะ ถักได้ง่าย เสร็จไว แนะนำเป็นเส้นสิบหก ถ้าใครจะลองเป็นเส้นสิบแปด เส้นยี่สิบก็ได้ แต่หัวเข็มต้องเปลี่ยน เส้นสิบหก หัวเข็มที่ใช้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ค่ะ กำลังพอดีมือ เข็มโครเชต์ที่ ใช้อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจลิงก์ก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เวลาคุณดูคำอธิบายใต้คลิป ถ้าดูผ่านมือถือ แล้วมองไม่เห็น ให้คุณกดตรงชื่อของคลิป คำอธิบายใต้คลิปมันจะโชว์ออกมา ตรงนั้นจะมีเขียนลิงก์ไว้ ก็ตามลิงก์ไปได้ ตรงนี้ใช้ดีนะคะ เหมาะกับมือ ทีนี้วิธีซ่อน แทงนะคะ พอแทงเสร็จแล้วดูมือเรานะ มือจะอยู่ท่านี้ ตรงนี้เป็นตัวปล่อยไหมนะมันจะปล่อยแบบนี้ ดึง ล็อกค่ะ หัดใช้เข็มไปในตัวแล้ว อี พี ต่อไปเราจะเริ่มทำตะข่าย ตะข่ายจะค่อยๆทำให้ดูนะคะ คลิปตะข่ายจะมีหลายคลิปหน่อยนะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะ ของการถัก Irish Crochet ถ้าเป็นมือใหม่ มือใหม่ถอดใจ มือใหม่จะเลิกทำก็ตรงตะข่าย แต่จริงๆแล้วตะข่ายอะยิ่งทำยิ่งสนุกมือค่ะ ตัวที่มันจะต้องใช้ความละเอียดจริงๆแล้วว่าเป็นการถักดอก เป็นการถักดอก เป็นการใส่ไอเดียเข้าไป งาน Irish Crochet นะคะ ถึงดอกจะเป็นดอกลักษณะเดียวกันนะ ถักเหมือนกันมาตั้งแต่เริ่มต้น เอามาวางลงแม่แบบ เสื้อออกมาก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไอเดียแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ที่ถักนะคะ มีทั้งหมดสามสี สีนี้จะเป็นสีกลาง นี่จะเป็นเข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้เป็นสีอ่อนเลยค่ะ เป็นสีครีม ข้อได้เปรียบของงาน Irish Crochet ก็คือ เราสามารถ วางแบบลงบนหุ่นขนาดไหนก็ได้ ใช้ดอกอะไรก็ได้ ส- สลับสีแบบไหนก็ได้นะคะ ถักออกมาแล้วงาน Irish Crochet มันจะไม่ซ้ำกับใครเลยค่ะ มันจะสวยเด่นของมันเอง แล้วสร้าง สร้างมูลค่าให้กับงานฝีมือได้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าเราจะเก็บแบบเข็มเราก็ต้องล็อก พอเราล็อกเสร็จแล้วเราก็ซ่อน ทั้งหมดใช้สกิดข้างบนอย่างเดียว ข้างบนด้านนี้เป็นด้านผิด ตัด แล้วเราก็ใช้เข็ม จับแบบนี้ แทง ดึง ถักมันโซ่ ซ่อนขึ้นมา ดึง ซ่อนค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็ล็อก วิธีบาวางแบบตรงนี้นะคะ ทั้งแบบด้านหน้าและแบบด้านหลังนะ คุณตามไปดูที่เว็บได้นะคะ ถ้าต้องการวางให้เหมือนกับต้นแบบวางเป๊ะแบบนี้ จะถ่ายรูปแล้วก็ ลงไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ เข็มที่ใช้ตรงนี้นะคะ เป็นเข็มปักคอสติชธรรมดาเนี่ยค่ะ น่าจะมีจำหน่ายทั่วไปที่ร้านเครื่องเขียน ชิ้นหนึ่งห้าบาท ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ ใช้ดีด้วยนะ ไหมเส้นใหญ่ก็ใช้ได้ ไหมเส้นเล็กก็ใช้ได้ เวลาเราเอาไหมใส่ตรงนี้เพื่อที่จะเย็บไม่ต้องใส่ยาวนะคะ เดี๋ยวมันจะขอด อ่ะ ทีนี้มาดู เราก็เช็คไปเรื่อย ตรงที่ เชื่อมต่อแล้ว เราเปิดให้เห็นแบบนี้ ย้ายหมุดมา เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เราเชื่อมแล้ว ถ้าเราเอาหมุดมาปักไว้มันจะบังตาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทำให้รู้ว่าเรายังไม่ได้ทำ เช็คให้หมดทั้งตัวเลยนะคะ ส่วนไหนที่เย็บได้เราเย็บ เพื่อตอนที่ทำตะข่ายเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องงานที่มันยังไม่ชนกัน แทงสะกิดมา แทงผ่านช่องมาเลยนะคะ เหมือนกับเราถักเชื่อมต่อโครเชต์ ตอนที่ทำตะข่าย อุปกรณ์ก็จะมีเข็มโครเชต์ มีกรรไกรตัด แล้วก็เข็มหมุดนะคะ ต้องวางอยู่ใกล้ๆ แล้วเวลาเรานั่งทำนะคะ ให้ อยู่บนโต๊ะจะดีกว่า แล้วก็ให้มันสูงขึ้นมานิดนึงแบบนี้ แสงไฟต้องพอนะคะ แสงไฟลงมา ตรงนี้เราเก็บโดยการที่ใช้เข็มเราก็แทง แล้วก็ม้วนแบบนี้ แล้วดึง ซ่อนปลาย ส่วนด้านนี้ที่มันเป็นการเก็บโดยเข็มโครเชต์เราก็ฝึกเข็มโครเชต์ไปในตัว จับให้มันชินมือ เวลาเราทำตะข่ายจะได้ไม่ยากนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใคร เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ